โดย สบายดีป่ะลูกกัน
น่าอ้วนพอตามแม่อ้วน
สบายดี <laughs> โอ้คูดเลยบ่แล้วก็เนาะ
ตาย
แม่ตายลูกเกิดเอ่ะ
ตามนั้นแต่ย้อนนะ
อืม สบายดีป้าลุงบัดสุขุสุขคนเด้อเนาะ มาหอดเฮือนแล้ว
โอ้ย
ไปลูกไปไปบอก ไปบอกเอื้อยมาช่วยไปมาช่วยเอาของลงไป ของรายได้เนาะ
ห้องดีไปเอาเงินไปห้องเจนนี่ไป
โอ้ ของกินได้เนาะ เจ้าบ่อยากกินบ่เนาะ
เด้อ
มีทั้งเป็ดทั้งเขียดเนาะ ซื้อน้ำไม้มาแกงเอา ซื้อน้ำยายแหวนได้
ไงเรียน
ยายแหวนได้อัน
เรียนใช่
แหวนลูกปลาบัวนี่แล้ว
เออมันบอก
เออ
บ้านนั่นนะ
บ้านชัยเพชร
อืม
ชัยเพชร ซื้อนะซื้อซอยแล้ว เอาลงเลย มาเด็กๆเอ้ยมาเอาของซอยในเด้อ อยู่หลังรถก็มี ของข่อย ว้าว วุดตำวุดวุดตำวุด เฮ้ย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 เออนี่เด้ข้างหน้านี่ บ่เลย <laughs> ไม่ทำไมต้องขี่คอด้วยอ่ะสบายดีก็ลูกสบายดีก็ลูกสบายดีก็
ไปคนเพื่อนแม่จริง
บ่แล้วเครื่องของอยู่ของกินนั่นแหละ
อ้าว
คือขี่แท้ <laughs> เออ มึงไงความมันยันมึงให้นะ
เก้าพี่เอ้ย
ความมันยันเธอให้นะ
หา
<laughs>
เพราะว่าเราให้ลืมพอเราให้ชื่อ
โอ้ยยังอยู่เลยนะอยู่ในนะ พูดเนาะ
จังได้เราให้ชื่อเตรียมมามือ
อยู่ในนะยังยังข้างนั่นเลย
อันนั้นได้ว่าคิดว่าบ่มีเป็น
หมักลำไยมันเมาแต่หมักลำไยนะ
แห่มาฝากมาพร้อมดิ
ทอดทำจีทอดดิเฮา
เจ็ดสูง
ขนม
ตายเด้จริง
แม่แม่ยัง
นมยังวะ
ดมเบิ่งในแม่แม่ใบดมเบิ่งนะ ไม่ได้แม่ใบเอาชิมเบิ่งเลยเนาะชิมเบิ่งเลยได้จากเอาได้ เฮ้ยไปกินตัวปิดขวัญนะยังแซ่บ อืม
ไพ่มาถาม
มันแห้งเด้
ใหญ่ไพ่ชื่อถุงใหญ่เหี่ยดิ มาแล้วบ่
มักเออของข่อยนะ หาพันกีบ ชื่อมาใส่แกงหน่อไม้ปะ
แต่ของมีแต่ของนั้นว่าน้ำหนักขึ้นเลย
มักแน่มักลำไยนะ สาวพันได้นะ
ชาวพันธุ์
บอโตขวัญโตขวัญนั่น เอาลูกอีนาย
ตัวขอนเนี่ยเวน
โอ๊ตปิดนะ
ไปแล้วเนาะอยากบอกอยากเล่าเนาะถามกัน
อุ้ยขั้นช้อน
ใช้ถุงมันนะ
บ่ได้ว่าสิปิดดอกกี่ข้านซอนเดี๋ยวก็ว่าเป็นพ่อยังอีก จักคน ตีจังไดหนะกูข้านเล่าเพราะว่ากูบ่รู้เรื่อง กู น่าตัวปิดขวัญน่ะ อันที่ที่บอกว่าเราบ่ได้ปิดดอกข้านชอนข้านเว้า
ก็มีมือจับอย่าเบิ่ง
โอ้ โหเย็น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  เย็นสบายเย็นสบาย
แม่ กันนะ แม่ดิแม่สอนลำดับ
ไป แก้วให้ลูกนี่ ทุจ้าเลย ทุจ้ากันจอบยุด ทุจ้ากันลูก ทุจ้าก่อน อืมฮึ อ่ากินยังนะเอายังให้น้องกินนะลูก
ไปแล้ว
ยังลูกกินยัง ทุจ้ากันทุจ้าโอ้ยจอมยุดก่อย ยังเอาช็อกโกแลตให้น้องกินให้ยัง
น้องอยาก
อืม โอ้ฮะ โอ้ลูกสาวนี่กัน ทุจ้าเดี๋ยว จอมยุทธนี่ หืม บอก จอมยุทธไม่อ้วน
แต่หลานกับบุเพงเลย หลานกับบุเพงเลยน้องไผ่เนาะ
จอม
บ่คนตามหลังให้ตัวให้กันเลย ว่าอยู่
มีอย่างอะไรๆ
ไหน ไอ้แกะนี่แก
ในถุงนี่แหละ
จิ้น
<laughs>
นี่ของอีหลาคำแพงแม่
เอ๊ะนะ
คนผู้ โอ้ยโอ้ย ของเจ้าไว้ค่ะปันกันกินกินบัวหรอก
ในตู้แล้วเปิดตู้
นี่
โอ้ยต่ำผู้ดังแม่เลย
ตายเลยดิ
ตายแม่
ตายกันค่ะกระเป๋าใช่ เอ้ยอยากมาหมกบัวบ่ลูก
ตื่นเด้ หน้าดำบอก
อยากมาหมกบัวบ่
โอ้แน่แน่น้องอยากกินหมากบัวนะ เจนี่โอ้ยลาอยากกินหมากบัวบ่ลูกบอนี่ลูกแม่นี่
โอ้จะกินหมอ
เดี๋ยวขนมปังมาให้น้องกินได้ลูก้
อืม โอ ยดิ
เอาเข้ามาขนมมันนุ่มๆนะ
สีฟ้า หมัก
เดี๋ยวเอาขนมปังมาไหมบ่ลืมไปคือว่ามื้อนั้นซื้อมาอยู่อันอันนั้นน่ะวันนี้เด้น้ำจิ้มนั่นนะ
ชื่อหยัง น้ำมันยังน้ำมัน
น้ำสลัดนะห้องนี้วะ
อ๋อบายองเนสนั่นนะ
เออคือว่าซื้อมาแล้ว
เอาเบิดหรือเปล่าจ๊ะ
ได้ว่าดื่มว่ามื้อนั้นได้เทเบิดอ่ะมื้อวันเกิดเดี๋ยวนี้เด้
อ๋อ กระถิ่มแล้วติ
กินได้วะ ถ้ากรุงเทพค่ากวดน่ะได้อยู่
บนาเทเลย
อืมแล้วถิ่มบ่แหละแต่สิหลายเต็มถ้วยเต็มถ้วย
บ่ได้กินเนาะไฟสิกินเนาะอยู่ ส่วนมากเขาบ่ได้จิ้มใช่
เจ้ากะแล้วไปแซ่
นอนอยู่อู่เด้
แม่นบ่
อืม ไป
มีอย่างมียาวเลยไม่น่ากินกับเขาได้แต่ละอย่างเอ้านี่ตอดยอด
ตั้งควง ไปเทไปเทน้ำหวานไว้ผสมกันมากินดิ
กล้วยไปนี่นะ
ใส่ถ้วยใหญ่แล้วมากินน้ำกันไป
ช่วงนี้เนาะมีหมักอึมีมันมีเผือกพวกไก่เลยนะไก่ห่อขาวเลย
อืม บักอึกาลีโล
มาได้ปากเซ่
อันยังไม่ยาได้มา
วิตามินลูกเขาเฮ้ยมันเป็นของเฮาหรอก
ยาหัวยุ่ง
นั่นน้ำหวานงั้น
มีแต่แนวตุ้ยๆดิ
อืมเอาเจ้าจอยเจ้าลองบำรุงเลย
เจ้าจอยได้ค่ะจอยจอยได้เลยเนาะ
เจ้าจอยอืมจอยเจ้าจอยเจ้ายังไม่ตุ้ย
จอยได้เลย ใช่ยังยังแบบนี้ยังชานี่หมากยังนี่
กินยังน้ำจิ้มนั่นละฮะกินยังน้ำจิ้มนั่นละ
หมากลำไยเฮ้ย
บ่หมากนี่
สนใจมาก
หมากกระท้อนเฮ้ย
ไม่พักกันยังไม่อ้วนหรอมันไว้
เห็นจอ
เอาน่ะเอาละ
ใจดีก็จบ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 
มันก็อยากมันก็อยากค้นคือกันว่ายัง
ออกก่อน
อันเด
มีเกียร์
มันก็อยากค้นอยากเบิ่งคือกัน
น้องอุตส่าห์แบบลงไปมันง่ายไป
ใช่เลยบ่มีไหม
อืมกินลายบ่ได้
แน่นอนไหมขึ้น
อ้าวเปียก
เพื่อน
เรียบร้อยค่ะ
แล้วถ้วยแวะมาใส่น้ำหวานกินไว้จังไม่อ้วนเมื่อบ่มีหมูกินนะ
ใหญ่ดิ
มันอยู่หรอวะเนาะเอากะ
มันอยู่
บ่นายมีอ้วนเอาเมื่อกินบ่ได้กินนะ
บ่อยู่แล้ววะจิ
กินตัวนี้ดีแซ่บ
อีเบี้ยพอเป็นยังห้อง
อืม
บิวบ่ซื้อก็พอซื้อ
เอาไปซื้อก็พอซื้อ
อีนาง
อืม
อีจอยนางคน
เป็นงาม
คนงามตีคนงามหลดคนไหนจกออกจกออกไงดิ
งาม เฮ้ยนางคำแพ ง นี่กับเจ้มาเจ๊
ชื่อ ไป
เจ้มาซื้อยังวันนี้อยู่แล้วแต่เก่า
ใจเงิน ขนาดคำแพงยังหูปันไหน
ปิ้งเป็ดเด้อ
ขนาดคนงาม
ปิ้งเป็ดกับคนงามได้ชื่อฮะ
เต็มเมื่อโทรศัพท์เจ้าเชื่อเขาบ่
จาก จาก
เต็มเมื่อโทรศัพท์เจ้าเชื่อเขาบ่
จากเชนห้ารถเชนสามนะ
เห็ดยังโดนนะเยี่ยม
ยาแล้วเหรอพัชดื้อ
แม่
อืม
เจ้าเห็นยัง
ดูมาใหม่
โอเค
จากเชนห้าแสนสามนะ
อืม
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
อ่าหน่อย
ไปห้องเจ้ากาดมาไหม
อากาศกินไปไหมห้องประตูไว้ให้ประตูกินน้ำไป
ไปเจนนี่ห้องเจ้ากาดไปกาดเอ้ยเราอยากเมื่อแล้วบ่
คือนานมากให้เหรอ
อืม
นี่คือหมักไงกันมาถึงเลย
จุ่ม
อืม
หาโมงเลยคือนานมากให้เหรอ
อืม
แถวของดีเฮ้ย
ของเล่ดิ
ให้เด้เด้กับเด้จะมาลำไยได้เหรอวะ
ในโทรศัพท์
ได้จอกหน่อยนึง
คนบอกคนเนาะ
ยังอืม
เป้า
เบิ่งอ่ะแซ่บบ่
ไม่อ้วนกินน้ำปันกันปันเนาะ
เบิ่งไม่ซิมนะบ่มันเข้าหีเท่าไหร่
มันได้แล้ เป็นชัวเข่าในเนาะเจน
เพราะอะไรลูก
เปียกมันตกใส่ลายเนาะบิวเนาะตกใส่เบิ้ลเนาะบิว
จางเมื่อระหว่าง
เนาะ
มันบ่แซ่บ เจนนี่เห็นบ่แซ่บเจนนี่มั้ย
อืมใครที่ดื้อลูกใครไหมฮะ
ไปเฮ็ดฉันลูก
ไม่ใช่เป็นไง
บ่ได้
อ๋อ
บ่ได้
อันนั้นบ่เฮ็ดอันเล่นเล่นอันนั้นบ่
เด็กโยคะบ่ เด็กโยคะบ่
อืม เฮ็ดฉีกขานะวิว
เอาไปไว้นี่ วิวลองดูหาไปใส่ไปใส่ลองดูปิดกล้องเอาไปข้างหลังไอ้อ้วนว่า
ปิดยัง
แก้วมันแก้วตัวนั้นข้างหน้า
พอดี
โถดลูกข่อยบ่ได้สนใจยังลูกข่อย สนใจแต่เมตามินลูกข่อย น่ะนั่นเออไปเท่กันวะ
อืม ที่จอใกล้ไปที่ถึงมั้ยเพียง
เอาตัวรถนะมากิน
ยังยังเฮ้ยตัวหล่นตัวหล่นเนี่ยเออปุ๊
นี่นี่นี่ มันมันแห้งเลย
ตัวใดตัวหล่น
สามพัน มันกาบมันแห้งเลย
เอ้าเป็นที่กินกับลูกไวๆอยู่
รูปยัง
ลูกนี่ไวๆอยู่
พอดีว่าดอกพอดี คุณกระโปรงแห้งนี่โอ๊ย
เห็นทั้งงาม
ดึงขึ้นก็ดึงโพดดึงพอ
อย่าดึงขึ้นสูงนะ
งามบ่ไหม
อืมจะไม่อยู่
งาม อืม พอแล้ว
ให้เกิดลูกอ่ะ
เจ็บใจเลย เจ็บใจเล
เนาะนอนถ่ายอยู่
ย
บังหนาลูกก่อย ว่าหนาลูกก่อย ไม่ไป
ทั้งเห็นนอนถ่ายนอนกินนี่
โอ้ยเหลือใจเลย เออแม่ นั่งลง
เขาบอกอยู่เอาเอาเอากะบอกเอา
เออ เนาะ
ตอนไหน จะบอกตอนไหน จะไปลงนะแม่ เอ๊ะ
มันนี่มาได้เนาะ
เขาบอกกับไอ้อ้วน
นี่
จะว่าอยู่หันมันนี่มาเนาะเกือบเล็กน้อยเนาะลูกเนาะใช้จ่อยข้อได้จ่อยข้ออีหล่าดิ
เนาะ เออเอาตัวนี้ก็ได้เอาใส่เท่านั้นอยู่ใช่
ผู้ชาย
โอ้ยตัวใหม่บ่ใช่คือตัวใหม่เหรอ
ตัวไม้นี่ของอีนาง
เธอแกะบริมี
แกแต่อยู่ในกล่องเลย
กล่องไหน
โมเมนต์ไปทิมหรือเปล่า
อ้า
อยู่ใช่บันตัวอยู่ใช่บัน
ทางขยะชิโน่กูนะ แม่นดีบ่นะ
เอาก็ไว้นั่น
เอาเบิ่งดูในกล่องนะ
บ่มีตัวนี้
บ่มีอันนี้กล่องยาต่างหาก
เขาบอกอยู่
เอาแม่บัน
ไอ้ดื้อ
บ่ได้เด้อไปถิ่มลง
เจ้าได้ไปทิมเจ้าเป็นคนทิมได้ลูก
ทางขยะไม่ใช่เหรอ
ไปถิ่มลง หนาตลาดแรงเด้
มาตลาดแรงผม
ไปไปเอา ไปสิบริษัทซื้อเกิดมาเลยสิได้แล้วเนาะสองเซนพูดสองเซนเก้าสิบห้า
ไปเบิ่งดูในรถนะ
เออไปเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งรถก่อนดู
อืมหมด สิ่งไปคุยขยะ ผู้สาวไปคุยขยะ ไปเบิ่งดูในรถนะ
อีดีว่าวันนี้
เอากะอาลีแล้วว่าบันอ๋อ
ออกไปเบิ่งนะแม่
เพิ่นนึกว่า
ไม่ถอดใจตัวมีตู้ชื่อไห้นะ
บอกแล้ว
ชื่อไม่ชงเสียในสองเงินเดือน
ซื้อใหม่ได้ของเจนนี่หนึ่งได้ เอาปิดประตูลูกปิดประตูให้น้องออกมาพี่ลงมาพี่ เอาใช่ให้บิวแล้วก็ใส่กลับแล้วก็ไว้ในกล่องคือเก่าคนลงห้ามนี่มาร์กวันนี้ ลงตลาดแรงลูกเช้าก็ถิ่มลงมาในกล่องแม่ไปถิ่มทางขยะนี่ เอาเอาเอาลูกอย่าเห็นน้องลูก
ยายาอย่ามาแหกใจ
บิวบิวบิว บิวมันใหญ่กว่าเจ้าเลยนะฮะ
ดีโอ้ย อื
อืม
ม
โอ้ยลูกข่อย โอ้ยล่ะกำแพงแม่มาลูกมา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 
อืมมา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 ไม่เอาอยู่ไม่เอาอยู่
เกือบชิ่งไปคุยขยะ
เอา
เกือบชิ่งไปคุยขยะ
นี่ขนมมึงเอา
อ่าถุงขยะ เห็นกรอบใช่ไหมไม่ได้โดนนะ
เอาไว้ให้เชิญ
ไม่ของกันแม่
อืมเอาไป
ให้ให้แม่ใบแก้ลูกแม่ใบแก้
ไพ่เจ้าสั่งสุดบ่นี่
เออแก้มดูหานั่นแก
แก้มเลย
อืม เงินบ่ได้โอนวัด
เฮ้ยไปเอาไปงานของงานให้อยู่
นี่แล้วนี่ตัวนี้
อันนี้
อืม
เด้
พันกว่าบาทนี่
นี่ก็ มาลูกข่อยได้กลับมานั่งคุเมาอยู่บัดนี้
น้ำทองจ้ะ
เฮ้ยเราฝืนไหนเราฝืนไหนเฮ้ยเราฝืนไหน
ไพ่เราบ่ได้ว่าอย่างไรบ่ ก็ใช้มาเหนื่อยเลยบ่
โอ้
เออส่งมันงามมีแต่ไพ่หักบางแต่จริงในสีดำเห็นเลยสีแดงเห็นเลย ซัดเลย
มีสีขาวอย่างเดียวดิ
บ่ยันเวลาชักแล้วมันขามันเห็น
เออค่ะยุ่งเหี่ยวมันนี่ใช่ไหม
เอาสมอง แต่ขาขึ้นไงได้ปะ
ปากกว้างสิ
ใส่กับส่งมัน
นี่ของเจน
เนี่ย
เฮ้ย
บางเนาะไพ่
เฮ้ยบิวเอ้ยเนี่ย
เอาขึ้นหน่อยแท้
บ่ลูกหลานปิดอะไรมันดอก
เสือคุมอยู่ มีเสือคุมอยู่
อืม
เสียงบ่ไผ่นี่
อืม ตายแล้ว
หัดบัดเดียวก็ขาด
บ่บ่แม่นใช่แบบนั้นบ่ลงหัวน้อง
อืม
จะชื่อห่านใดที่นางห่านนันว่า
เดี๋ยวเรื่องอยู่ไผ่
ในเบียร์นั่นบ่
คักอยู่แขนยาวเลย
งาม
ว้าว ว้าว
อะไรเงิน
ไผ่
ไม่ช่วย
สิบสามพันหันบอลนี่
ไปเอฟมัน เออ
อืม
สามพันได้นี่
บ่
กระเมน
อืม
เนาะ
โอ้ดีใจเหรอลูก
อะไรใช่
เสียแต่ค่าฝากค่าเครื่องไม่ได้เสีย
สามพัน
อืม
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 ดี
อืมค่าเครื่องโอนเงินบ่ได้ก็ฝากเครื่องให้เลย
เออ
เอฟแต่ว่าเอฟเครื่องแล้วอันส่งไปบอกได้แล้วดิ
อืมได้เจียงได้วันอะไรแต่บ่ได้หนี
แต่โอนบ่ได้โอนเลยโอนบ่ได้เลย ธนาคารนั่นน่ะอันเป็นบัญชีนั่นน่ะ
เอา ให้ยังนี่แม่ญาติไม่อ้วนเอากล่องทองเจ้านะไม่อ้วนเบาดอก
อืม
โอ้ยโอ้ย มาข้อแล้วแล้ว
เอออยากข้อ
เพื่อนเพื่อนฉันเอาให้ฉันได้นะ
น้ำเงี้ยคือหลายถุงให้ของเจ้าผมบอก
บ่เร็ว
แม่บาย
ข่อยคนหิวซื่อ
ไม่เอา
ตัวนั้นมีตัวนั้นไม่หรอกเพิ่น
อืม
ไม่ ไม่ ไม่
ได้เขาปากว่างนะเลยซื้อมาให้เขา
อ้ายโอ้ยดึงกาดคักๆบัดนี้ใบ ใบ ใบ ขาดคักๆบัดนี้ใบ
ดีดี
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดให้ให้มันลืม
อืม
อ่าเออเฮ็ดว่าเฮ็ดว่า
อย่าเจ็บปากว่ะ เย็นว่ะจะเป็น
อย่าเฮ็ดลูกให้น้องลืมลูกให้น้องลืม เฮ้ยอีเฒ่าน้อยกูเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเด้ยเด้ยเด้ยห่าน
ตัวนี้แหละเรียกมูล
อุ้ยลูกอย่าเฮ็ดลูกน้องน้องน้องสิให้ละ
ทั้งแม่ชิว่า ชื่อว่าให้กินแต่ต้องกิน เฮ้มันเปื้อนถึกปากน้อง
น้องกำลังอัน
หน่อยชื่อแต่ยาอันนี้มาให้กินแล้วมันเป็นบุเปิดโทรทัศน์ให้จึงหนีออกจากบ้านนะ
ฮะ อะไรอย่างนะ ถ้าเปิดโทรทัศน์ให้มันทีนี้ออกจากบ้าน
อืมเงินชื่อแต่ยามาให้มันกิน
อืมมันฉลาดหลายดิ
ว่าอย่างนี้มัน
อืม
ไม่บ่อยเลย
ให้พาเอาลูก
เพิ่น
ทำไมใบบ่เปิดให้เฮาสิหนีออกจากบ้านมา
เพิ่นทีนี้ออกไปอยู่ใช่นะนี่ไปอยู่หน้าน้ำกีตานะ
ก็แม่ปวดแขนเอาน่ะ
เจ้าสิไปอยู่ไสลูก
ไปใช่เฮ้ยนะ
เจ้าสิไปอยู่กับไผ
เฮ้ย
ไปอยู่นำมาเงินบ่ ไปบ่ไปหน้าพุ่นเนาะ
อื้อ เอาตัวนี้ก็ไป นี่ตัวนี้ เอาไปแน่ตัวนี้ เอาไปย่าเลี้ยงแน่นี่
ขอยันได้ลังมาหั่นเนาะ
ไล่บ่ทันแล้ว
ก็
นี่ช่วยนะคะ
มันชูช่วยเขาหนังกิน
ไปใหม่เร็ว อู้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 เสียแต่เต้นไปนี่ อืมอืมจอมยุทธข่อยอืม
อันนี้หมากใหญ่คือจางๆวะ
อืมอืม
อะไร
หมากใหญ่แต่จางบ่ซ้ำตัวนี้ค่ะ
โอ้โอ้เฮ้ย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 จอมยุทธข่อยเห็นละเอ้ย
อันนี้ในนี่นะนี่ในนี่ในนี่ในนี่อุ้ยอุ้ย
อ่า
มันคือกลับไปกลับมา
เพื่อนแบบโบมโบม
มาเลย
ไปห้องห้องชาวกาดมาไว้
อากาศประมาณห้องแบบนี้นี่
ว่าห้องชาวกาดจากเมื่อได้นี่เบิ่งนี่
เอาอย่างเงี้ย
อย่าดึงโน่โน่
ชม โอ้ย
ชาวกาดฉลาบแล้ววะนี่ บ่ไปนั่นจักเทื่อหรอกปะจ๊ะ
เอาคือนานมาแท้คือนานมาแท้หาโมงเลย
ตรงนี้แหละ ทำไมหมออุ้มด้วนนะ
อืม
ไม่เจ้าเจ้าบ่
อืม
อืม
เปลี่ยนใหม่เลยว่าสีเหลืองบ่
อืม
แม่ตอนนี้ดูกันแม่ก่อน
บิวกินเบิ่งเนาะบิวกิน
ชงใส่แก้วนั่นไป
อันสิบห้า
มันจะออกคัก
เนี่ยออกมาซ่า
อืมซะเพราะว่านี่นั่นเฮาเปิดไว้มันก็เย็นเด้ชงใส่แก้วนะมันนานเย็นเออ
มันนั่นดิ
มันนานเย็นแล้วออกคักแดงต้องนะ
ออกถึงเด็กเลยเฮ้ยถึงเด็กเลย
แม่แม่กับเพื่อ
ถืออยู่
แม่
เลข
แม่
กับเพื่อ
หน้าพี่เฮ้ย
ได้คือ แม่น
ถึงเด็ก
เลขหน้ากับเลขอย่างนะ
สิริวัลน่ะแล้วได้หาหมื่นปลาย
เลขมา
อะไรนะแม่ชีดวน
อืม
แม่ชีดวนไปด้วย
เออไม่ไม่ชาวลีไม่สิ
ไม่เจ้าลี
อืม
ได้หาหมื่นปลาย
เดี๋ยว ให้ตัวหาพันดิ
อื นี่สาวสิแม่
พอเลยฮะพันบ่นี่
เออ
ปานกันเลย
อีใบก็ได้หมื่นหนึ่ง
เลี้ยงเด้อ
ใบได้หมื่นหนึ่ง
เรื่องที่หลานแม่ อันนี้เอ๊ะเงินหา
หมื่นหายดิ
เลี้ยงเด้อเลี้ยงหมาใหญ่ๆข่อย
แล้วเราซื้อกระดูกมา
อ๋อแม่นฉันพลาดหมื่น
เด้อ
หมื่นพลาด
มาจีน ข่อยเลี้ยงหมาใหญ่เจ้าเจ้าสึกเด็กเจ้าปันกันรอด
ปันในแม่เอาแม่ถุงเนี่ยเรียกแบบง่ายเด้
เอาไปของนี่ดิ ป่านนั้นป่านนั้นจมปากโพงปากนั่นดิ
บ่อยู่
ไปเจอปากลำไย
บ่ อย่าชื่อมาเอออยู่คำบ่อยากให้กินอยู่
เอามือเบื่อก่อนอ่านั่นจะดินหันนี่
ชุกหรือบ่นะในถั่วดินนะ
ไป ทุกเรา
บ่กินตัวนี้
เอามามา
ป่านนั้นว่า
ทะเลนี่นะ
เนาะเอ๋เจ้าพันกันวะ
นั่นบ่ไป
ค่ะ
โอ้ยถั่วดิบนี่
นี่บีบ่
ดิบมาแล้ว
ไม่บ่
เออ ถั่วดินยังไปตก
เนาะ
ซื่อๆตัวดิบ
เอามาชิมดูใบเป็ดนะ
กินชิบุสั่งมันบ่หรืออยากให้กินนะ
เนาะ
เป็ดกึกเป็ดกึกมัน
เอาไม่ข่อยกินผู้เดียวซะ
บ่บ่กินบ่เดียว
เออ <laughs> เป็ดกึกมันเป็ดกาบจ้า
ข่อยกินบ่เดียวข่อยเจ้ากินเจ้าสั่งข่อย
หน่วย นายกูงอกมาฉีโทรหากูฮะ ผมบ่กินก็ได้ได้เป็ดนี่
อ๋อตอนไงด้วยมันก็มีขนเลย
ฉีกเอาดิ ชิมเบิ่งซื่อ ถ้าแซ่บแหม <laughs> มันสิจักรสชาติโอ้ เนาะเห็นว่ากะให้กูชิมได้
เอาฉีกบ่
จักรสชาติแล้ว
อืมแซ่บอยู่
อ๋อกนกุยมันเลย
ใช้กดมันนะบ่แม่น
เออขาวนี่
ขามัน
แซ่บบ่ไหว
แซ่บอยู่แต่มันคืออย่างหยาบๆ
ไปซื้อน้ำผัวเขาไอ้ซื้อ
ยังหมอกาบ่ได้อยากกินหยังเลยโบดเลยนี่
ถ้าผู้บ่าวเงี้ยกูว่าหยอกลายกว่าหัน อันนี้ผัวเขาซื้อดอก
คุณแล้วพวกเขา
อืมแซ่บอยู่เฮ้ย แซ่บอยู่
ยังเฉยคือเขาดอกอยู่นี่ฉันคือเป็นไปนั่น
ต้องไป
อันนี้
เนาะ
ต้องไปพักก่อนอ้วน
ไปพักเลยพักพักได้เมื่อไป
ไปไหม ไปไหมอ่ะ ชื่อให้ละ
<laughs> มัดถุงมัดถุงซื้อให้แล้วก็มัดถุง บางแน่ลูกข่อยเห็ดนะบางแน่ลูกข่อยเห็ดนะ ลูกข่อยจกทุกทงแต่ว่าบ่ใส่ปากดีที่สุดเลยลูกสาวแม่ ไปพักไปละคำแพงต้นสองคน
หาประตูอ่ะกินข้าวบ่กินข้าวย่อกินข้าวเลย
เออ กินเลยได้ เวลาคำแพงโอ้ยแพงเลย อุ้ยแก้วเหลืองแม่มึง <laughs>
อยากกินน้ำใหญ่กัน
โอ้ยกินอะไรแล้วล่ะปากชะพง <laughs> กินอะไรเป็นห่วงนี่ลูกเอ้ย
กินว่าง
บ่
เออมาไว้เป็นอย่างนี้
<laughs> บ่ไว้กินปากพงกระยำ <laughs> เนาะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หลังเพลง
มันเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วเดี๋ยว
อืม เบิดอีกคนนะ
อ้าวสวยบ่
โอ้ยอย่ากินลายลายปากสิพง
ใช้กล่องมาหน่อย
หึ จักแล้ว นี่แหละเนาะสูพี่ช่างเฮียก็ถามหา พี่ช่างเฮียก็ถามหาเกือบไปลุยหาที่ถังขยะเลย
อืม
ตายแหละ
อันฉันดิวเบิด
แน่ลูกข่อยแก้กล้วยแล้วบัดนี้ <laughs> กินหมักลำไยกะจับเบิ่งชื่อเราอ่ะวันนี้แก้กล้วยเลย
น้ำน้ำหอม กี่แตกวะ
อืม
กินแต่เออเนอะอย่ากินกล้วยลูกข่อยนี่นะ เพิ่นกินกล้วยแล้วลูกข่อย หา <laughs> เอามาแม่กินได้ลูก แม่แม่กินแน่ อ่ะโอเคสปาลุงเลยคลิปนี้ครับกสิคอโตไปแล้วเนาะเอาถ้วยมาใส่น้ำหวานกินพร้อมได้ละเด้อ
จ้า เอามา
เป็นแต่แพงอยู่เลยเนาะ
เอามาหาสิบบาท
มันตอนหนึ่งพอดี
อืมว่าไปห้าสิบบาทมีใส่
เตะกดแบบนั้น
โอเคสปาลุงเลยคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีสะท้องคือเก่าเด้อห้าบาทบ่
เตะกดแบบนั้น
<laughs> สบายดีเด้อป้าลุงว่าจะเกิดคนเอาอันห้าบาทไปให้ชาวเงินก่อน <laughs>